สวัสดีจ้ามื้อนี้มาสวยเด้อจ้าแต่ว่าปลาบ่คือเมื่อวานนี่ดอกปลาอยากเงียบอยู่
เอาพวกนี้ไม่น่าปลาตัวนั้น
เมื่อวานนี้มันเต้นโคบๆเนาะมื้อนี้บ่เต้นจ้าปลา มาเบิ่งนำกันจ้า เพิ่นเอาเพิ่นถือกระจ้าเพิ่น นี่จ้ะปลาถือปลาตะเพียนปลาขาวหัวแข็งแข็งปลาขาวอีหยังบุมันมาเป็นหมู่นะ เออ บ่คือเมื่อวานนี่จ้ะเมื่อวานนี่โดดโอ้ดงเดงดงเดง เข้าเพิ่นละสัวเพิ่นสิถือแต่ละเทื่อเนาะก็บ่แม่นบึดหนึ่งบึดเดียวตั้งว่าซั่นล้อลอง <laughs>
เอามาตั้งแต่ตี 3เนาะจะได้ซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ เมื่อวานนี่บ่ข่อยมาแต่ข่อยมาตี 4เมื่อวานนี่ได้หันจับปิ้งหั่นล่ะเพิ่นถือโคบๆบ่เอาบ่ถือ พากันตั้งอยู่กับอีพรพากันตั้ง สมมันสิมาแต่ละหมู่พี่น้องเอ้ยโดนอิดหิวริวลี ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ได้แต่ผู้ลางคนก็ได้ผู้ลางคนก็บ่ได้ มื้อนี้ปลาซกบ่คือเมื่อวานนี่เงียบ น้ำก็ลึก หลายคือเก่าจ้ะ แต่ว่าบกลงแดง เอ้าโดดละ ยกจะยกยกนั่นเพิ่นก็ถืออยู่เด้ เฮาอยู่ข้างเพิ่นเพิ่นบ่ถือ จ้ะมาแตะโตสองโต ถืกสองโต มื้อนี้เงียบบ่คือมื้อวานนี่จ้า เต้นดงเด้งดงเด้งน่ะมื้อวานนี่ อ่ะ ได้เพิ่นก็ถืกอยู่ ผู้ถืกก็ถืกจ้า ผู้บ่ถืกก็บ่ถืก มื้อนี้บ่คือมื้อวาน มื้อวานได้โฮ มื้อยังเงียบอยู่ ของอีพ่อนี่ ถืกอยู่เด้ ของเราถืกอยู่ นั่นดิ ถืกสองโต สองโตจ้ะ มื้อวานนี่ตึงตึง มื้อวานนี่ โดดโดด นั่น นั่น คือเพื่อนน่ะ สองโต สามโตเลย บังหัวจ้ะ นะ สะดุ้งก็เต็มอยู่คือเก่าจ้ะ แต่ว่าปลาบ่หลายคือมื้อวานนี่ มื้อวานปลาหลาย โดดจันดงเด้งดงเด้ง มื้อนี้ปลาบ่หลายจ้ะ จ้า คุณน่ะ เบิ่งน้ำ สะดุ้งหลายจ้ะคุณ สุดห้วยเลยจ้ะ 7 โมงครึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเริ่มเปลี่ยนเอาสะดุ้งน้อยลงละ ไม่ยังหรอพ่อ ปลาโดน้อย เจ้าพ่อของน้อง <laughs> ปลาโดจ้ะ ลูกปลาโด ลูกปลาโดข้างนี้แต่เก่าเพิ่นถือดีดีนะ ส่งงดละ แต่ว่าเฮาก็เอาสะดุ้งน้อยลงจ้ะ สะดุ้งเส้นหนึ่ง 6 5 ศอกบัดนี้ ได้ปลาซิว เก็บเอาปลาซิวจ้ะ ปลาซิวปลาขาวน้อยค่ะ ตัวใหญ่บ่ มันบ่ค่อยมี บ่ค่อยโดดแล้วจ้ะ มันแดดออก จักหน่อยพุ้นละติ ค่อยสิถืก แต่ว่าสะดุ้งเพิ่นก็บ่หนีแล้วจ้ะ หลายเต็มจ้ะ ผู้ใดผู้บ่เนาะ ผู้มาแต่เช้าก็ได้หลาย ผู้มาสวยก็ได้น้อย แต่ว่าทางใดได้ทุกคนจ้า เพิ่นเอาเพิ่นกางฮ่มพอบอกพี่แวมาแล้วเพิ่นจองที่แล้วเพิ่น ถืกบ่นาง อุ้ย ถืกบ่ เออ บ่มีแนวนั่ง สายแล้วจ้ามื้อนี้ แต่ว่าปลาเพิ่นก็ดางถืกดางบ่ถืกเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้ายกปลาน้อย ผู้ถืกก็ถืก บ่คือมื้อที่แรกเฮามายก ก็อยากซ่าละ แต่ว่าเขาเจ้ายกแต่ยามมื้อคืนก็ยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆ ตี 4 ตี 5 จ้ะ ถืกอยู่ แต่ว่ามื้อเช้านี้เฮามาสวยจักหน่อย มาตี 5 มาฮอดพี้ก็ตี 5 ครึ่ง มันก็เลยสวย ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้หลายเนาะ ได้อยู่ ได้ประมาณโลเดียวนึงอะ ไม่ได้ บ่ได้เยอะ มื้อนี้บ่ได้เยอะ ปลาน้อยก็บ่ค่อยมี เบิ่งสะดุ้งใหญ่เพิ่นยกฝั่งนั้น ก็บ่ถืก มันเป็นปลาน้อยแม่จ้ะ ปลาลูกปลาขาวหัวแข็ง ปลาอัน ปลากา ปลาซิว ปลาอัน ปลากดน้อย ปลาอันนั้น น่ะ โลแต่ถืกอยู่เด้ นี่มันปลาหยัง ปลาสะทง ปลาสะทง ปลาขาวจ้ะ เพิ่นถืก ชมบรรยากาศจ้ะ ชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศ บ่ค่อยตึงๆ ดอก แต่ว่าหันก็ถืกไปเรื่อยๆ จ้ะ โดนๆ ถืก แต่ว่าปลาน้อยนี่ถืกอยู่จ้ะ ก็เลยสิอยู่เอายกเอาปลาน้อยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คุณอาผู้เพิ่นขายของจ้ะ ถนน แต่ว่าน้ำ อ้าว ปลาบ่อนข้างๆ บ่บ่อนบุ้ยบ่เนี่ย <laughs> เออจ้ะ ปลาบ่อนบุ้ยบ่เนี่ย อ่ะ ยกยกยก ถืกปลาขาวน้อยจ้ะ ปลาขาวน้อย ปลาอันกระแยงน้อย คุณน่ะฟังนั่นเพิ่นก็เต็มอยู่จ้ะ เทิงสะดุ้งน้อยสะดุ้งใหญ่เนาะ ผู้ถืกผู้บ่ถืกเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จ้ะ ไปเรื่อยๆ บ่ถืกเป็นหลายคือมื้อวานนี่ มื้อวานนี่ โอ้ย ถืกหลายไผก็ได้ พุ่น โอ้ย ข้าปลากำลังถืก ปลากำลังถืกจ้า ปลาน้อยๆ จ้า บ่อนมาแล้ว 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 ถืก บ่
ปลาโดน้อย
โอ้ย บ่อนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โด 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 ก็อย่ามาดูเถอะ เดินมาใกล้ๆ แม่นะ คนน้อยก็มาหาจ้ะ มึงเด้ มาเล่นปลาอยู่พี่ เล่นน้ำอยู่พี่จ้ะ โอ้ย นาง ปลาบ่อน ปลาบ่อน ยกเอาแม่มั่ง ปลาโดจ้ะ ถืกดะ ปลาโดหมู่หนึ่งจ้ะน่ะ น่ะ เราหันหลังหัน หมู่หนึ่งโอนโตนเลย
เอาปลานี้ เอาปลา
ปลาดหมู่หนึ่ง
เอาปลาตัวใหญ่ไปปล่อย
เหรอ
เอาปลาลายไปปล่อย
เอาไปปลาลายไปปล่อย ไปปล่อยที่บ้านเราลูก ให้ย่าไปเอาก่อน เดี๋ยวย่าน้อยมา โอเค
อะไรมันร้อน
ปลามันร้อนจัง โอ้ย ตกใจหมด
ระวังน้ำด้วย
โอ้ย คุณน่ะมันโดดออกแล้วมันคือบ่มา เออ โอ้ย
ก็ให้ปลาเขามา
อย
อย่าไปอมนกหวีด อย่าอมนกหวีดนะ
เป็นน้ำแห้งคนเก่าเลย แม่ตั้งสะดุ้งก็บ่อยู่
น้ำแห้ง น้ำมา มันวุ่นมาเป็นบางเทื่อ
เสียงอะไรวะ
ยังบอกพี่บอก
บอกพี่บอกทำไม
พี่บอกลงมา
ไป
มันร้อนนะพวกล่ะ
ใครกระโดดอ่ะ
มาทายจะไปยกให้ แค่น้อยจะไปยกแล้วนะ
แม่ป๊าป๊าบอก
มีหรือเปล่าติดบ่
แม่ป๊าป๊าบอก
เอาไหนๆมีอยู่
ก้อนหินบักล่ะ
มีตัวสองตัว
ดูก้อนหินเลย
ป๊าป๊า
สะดุ้งมันขาดสะดุ้งมันขาดเอาให้ย่าใส่เอาให้ย่าใส่
ออกแล้วตัวนึงล่ะ ก็ตัวนึงไป
ผู้ถือเนาะใส่ให้กันเฮือนนี้
ป๊าป๊าบอก
ฮะ
จะไปห้างใช่บ่เนี่ย
อะไรนะ
ป๊าป๊าบอกว่า
ไปไหน
ไปตกปลา
บอกใคร
ป๊าป๊าบอก
บอกใคร
ป๊าป๊าบอกผิด
โอ้ให้มาตกปลา ก็มายกสะดุ้งนี่ไงไม่ได้ไปตกปลา
เอิญมาได้มากแล้วบ่เนี่ย นี่เหลือมาตกปลา
มายกสะดุ้ง นะแล้วถือดีงั้นมองนั่งไปง่ายไปตั้งแต่เพิ่นพันยกก็บ่ไป
น้ำมันไหลแวกหันเนี่ย น้ำมันแห้งมันไหลแวกก็มอน
แต่มองนี้มันก็แว่อยู่แต่ว่า มันสะดุ้งเฮาสะดุ้งที่หันห้างพันบ่ได้ปลาน้อย
ก็มีแต่อยากโยกได้เตะ
มีไหมมีไหม อ้าวโดนอยู่เอาไปให้ย่าน้อยใส่เร็วๆจะรอดหมดแล้ว ของพี่อิดนะเนี่ย จะป่าออกเด้ออย่าให้ป่าออกเด้อ เอามาใส่ถุงไหม
นายไม่ได้ใส่แฝดรถหรอ
ตัว โดนโดนลังเฮิงลังเทือค่อยมาเป็นมู ร้อนไหมเขามาล่มมา
ไม่อยากเอา
เอาไหนอยากเอานั้น
น้ำแห้งได้เปลี่ยนละ
ที่เฮ็ด อยากยกสบอนแม่จะเอาให้ยกเอาไหม